สวัสดีครับน้านาย family ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านครับผม วันนี้เรามีพ่อครัวกิตติมศักดิ์นะฮะเดินทางมาจาก จากที่ไหนครับผม
สปปลาว
สปปลาวอยู่แขวงแขวงอะไรครับ
ไสยบุรี
ชัยบุรีนะครับ วันนี้เดินทางมาทำกับข้าวเองเลยนะครับ เพราะว่ากับข้าวของเราทำแล้วอาจจะไม่ถูกปากนะครับ แล้วน้องๆบอกว่าจะทำให้กิน นี่ วันนี้มีเมนูอะไรครับผม
ลาบเหนียว
ลาบเหนียวครับ มีลาบเหนียว ฝั่งนู้นอะไรครับผม
ก้อยก้อย
ก้อยก้อยครับก้อย
ก้อยเลือด
ก้อยนะฮะก้อยเลือดนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับผมอ่าว่าเป็นอย่างไรนี่นะครับนี่น้องชายน้องชายของน้องฟีโน่นะนะครับ คุณฟีโน่เคยอยู่กับน้านายอยู่นะครับ อยู่ที่เกาหลีนะครับ เมื่อ เมื่อกี่ปีเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับเจ็ดปีนะน้านายไปอยู่เกาหลีเมื่อปีหกศูนย์นะครับ ล่าสุดนะอ่าแล้วก็เดินทางกลับนะครับ แต่ฟีโน่ไม่ลืม มาเยี่ยมมาหยามอยู่นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่เพิ่งมานะสดๆร้อนๆมาได้กี่วันแล้ว
สองสามวันแล้ว
สองสามวันแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ไม่รู้จักกัน <laughs> ไม่รู้เออก็แล้วเราก็เลยถามถามพี่นุพี่โน่ใช่ไหมหาพี่นายใช่ไหมอ่าหาพี่นายหาพี่
ใช่ พี่นาย
พี่พี่เคิลอ่าก็รู้จักกันอยู่นะครับ อันนี้น้องก็มาโชว์ฝีมือนะครับ ในการทำไอ้ก้อยก้อยเหนียวเนาะแถวบ้านเราเนี่ย แถวบ้านสวยสวยตะกลางเราเนี่ย เขาจะกินซกเล็ก คือลาบก็ลาบเป็นลาบแบบแบบมีเลือดเยอะๆครับ เดี๋ยวทางนี้เขาจะเป็นลาบเหนียวให้นะครับ อืม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเผ็ดไหมครับเผ็ดไหม
อร่อยชัวร์อร่อยชัวร์เนี่ย
อืมอ่าให้ลงครัวเองเลยครับ ลงครัวเลยลงครัวมอบมอบให้เลยครับนี่มอบไปเลย
ให้เลย
<laughs> จัดไปเลยนึ่งนึ่งข้าวหรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้นึ่งข้าวนะ <laughs> วันนี้เมื่อตะกี้ไปซื้อข้าวเหนียวมาหนึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวให้น้อง เดี๋ยวน้องนึ่งเองว่าเรานึ่งไม่เป็นเนาะก็เท่าคนแก่จะนึ่งให้ ปกติคนเฒ่าคนแก่เขาจะนึ่งข้าวเหนียวเป็นนึ่งไม่เป็นต้องกินข้าวเจ้าแถวบ้านเรากินข้าวเจ้าอันนี้นี่ฮะนี่แช่ไปแล้วอ่าข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวใหม่เด้อ
ข้าวเหนียวใหม่
ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวใหม่นะครับ
อ่าเรียบร้อย
อ่ามีหวดมีอะไรหม้อให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมว่า จะน่ารับประทาน ขนาดไหนเสียบบอเสียบบออืม
เรียบแน่นอนเลย
อันนี้น้องน้อง น้องบอกว่าช่วงนี้น้องงดเรื่องการ กินแอลกอฮอล์ก่อนนะ ฝั่งนี้เขาจะกินข้าวก่อนนะฝั่งนี้จะกินข้าวก่อน ฝั่งนี้เขาจะกินข้าวก่อนนะ นะแล้วก็ค่อย ตามด้วยน้ำละมุดทีหลัง ส่วนทางสวยบ้านเรานะสวย ทางน้านายเนี่ยต้องต้องละมุดก่อน แล้วก็กินกินเสร็จแล้วก็เสร็จพิธีนะครับ อ่าเดี๋ยวน้องก็เริ่ม นึ่งข้าวแล้วนะฮะ อ่า มีโปรแกรมมากี่วันครับเนี่ย
หนึ่งสัปดาห์ครับ
หนึ่งสัปดาห์ครับ หนึ่งอาทิตย์อาจจะเกินกว่านั้นใช่ไหมครับ
อาจจะเกิด
อาจจะเกินกว่านั้นถ้าถ้าสนุกถ้าก็ถ้าสนุกสนานถ้ามีความสุขอยู่อยู่เยอะอยู่หลายวัน
อยู่หลายวัน
อาจจะเป็นเดือน
สนุกหลายวัน
<laughs> โอเค อันนี้อันนี้เป็นลาบเหนียวนะครับลาบเหนียวน้องน้องน้องได้ตำไปแล้วลาบเหนียวเขาตำบอก เขาตำอย่างนี้บอก
แมน
โอเคครับ
คนนะก็ได้
อืม ลาบเหนียว อันนี้ลาบลาบลาบเหนียววัวนะ
แมน
ลาบเหนียววัวนะ
วัว
วัว ก็เหลือยังเหลือเครื่องปรุงอีกเยอะครับ ฮะ เดี๋ยวรอต่อไป ผู้เฒ่าผู้แก่รอเซอร์ไพรส์อยู่นะอยากมากินน้ำ
อืม
อ่าอยากมากินน้ำ
ถ้ามีมะแขวนอืมอร่อยเลยแหละ
ใช่ป่ะ <laughs> อะไรนะหมากอะไรนะ
มะแขวน
หมากแก่นคือ
อยู่ลาวเอิ้นหมักแคน
ตัวไหน
อยู่ที่บ่ฮู้เอิ้นนะบ่ฮู้คือกันเอิ้นหยังอยู่มะแคน
หมากแคนหมากแคน หมากแก่น
หมักกินหมัก
อ๋อ
มะแขวนเลยภาษาไทยก็มะแขวนเลยแหละ
มะแข่นบ่ มะไม่ไม่ใช่มะเขือเมื่อกี้แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
อืม อันนี้มะเขือขืนเนาะ ว่าสูตรเขาก็มีมะเขือขืนนานายตามหามะเขือแบบนี้มา เป็นชั่วโมงนะครับ <laughs> กว่าจะได้ นี่กว่าจะได้มานะตามหาปกติมีเยอะแถวบ้านเรามีเยอะครับแต่เขาไม่นิยมกิน ก็เลยตัดออกตัดทิ้งตัดทิ้งนะ นะเดี๋ยวดูสูตรก่อนครับเราก็ต้องลอกเลียนแบบสูตรเขาก่อน สัตว์เซฟกับ สูตรนี้ใช้ได้ขายได้แถวบ้านเรา เป็นลาบเหนียวนะฮะลาบเหนียว อ่า น้องๆเดินทางไกลมาจากสปปลาวนะฮะจากอุตรดิตถ์บอก
แม่น
ตรงข้ามเลยเนาะ
ตรงข้ามกับอุตรดิตถ์
ตรงข้ามอุตรดิตถ์ แขวง
ไชยบุรี
ชัยบุรีนะครับชัยชัยบุรีนะ โอ้ไปไหนแล้วคุณแม่คุณแม่น่าจะปา คุณพ่อจีน่าแม่ จีน่า อืมไปขุดปู แขวงชัยบุรีชัยบุรีก็มีงานช้างเนาะงานบุญสร้างเนาะ
มีมี
เดือนไหนครับผม
เดือนสองบ่
เดือนสองเดือนสองมกรากุมภา ใช่ไหมครับ
ใช่
กุมภา มกรากุมภา กุมภาเด้อ วันที่เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้นะจะเป็นต้น
จำไม่ได้แล้วที่สิบสอง
สิบสองสิบสามสิบสองหมดแล้วผมมีนาสิบสองสิบสามก็ตรงกับวันช้างไทยแต่บ้านเราเนาะ มีนาดิเนาะ สิบสองสิบสามสิบสามวันช้างไทย สิบสองสิบสามก็ เป็นบุญสร้างเขาเรียกว่างานบุญสร้างเนาะงานช้าง ของชัยบุรีนะครับของสปปลาวเด้อพี่น้องไปเพิ่งกันหลายๆเด้อ ไปให้กำลังใจน้องๆหน่อย นะครับมีช้างเยอะแยะเลยแหละ เหมือนกับงานสุรินทร์บ้านเราเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวติดตามกันนะครับว่า สีแสบสีนัวปานใดครับพี่น้อง อืม และแล้วฝีมือของน้องๆทั้งสองท่านก็เสร็จเรียบร้อยครับผม แนะนำชื่อหน่อยครับชื่อชื่อ
ซิโด
ซีโน่นะครับซีโน่ซีโน่แล้วก็น้อง
โตด
น้อง
โตด
น้องต้นนะครับผมนี่นะครับฝีมือมาแล้วอืมเดี๋ยวให้น้อง ทานก่อน อันนี้เป็นลาบเหนียวตัวไหนลาบเหนียวครับ นี่นี่เนาะ
เออจาน
นี่ลาบเหนียวครับผมอันนี้เป็น
อ่ารอยเลือด
อ่า อ่า
ก้อยรอยเลือด
ก้อยรอยเลือดนะครับผมนี่อ้าวฝีมือของน้องทั้งสองคนเลยนะครับผมนี่ เขาสุกหรือยัง
ใช่แล้วครับ
ใกล้แล้วนะฮะน้องหนึ่งเองเลย อ้าวใกล้แล้วครับตอนนี้เมนูก็ เสร็จแล้วนะครับสองเมนูนะครับอีกหนึ่งเมนู อีกหนึ่งเมนูยังไม่เสร็จเนาะ นี่ เอฟ ซี จากสปปลาวนะครับ เอฟ ซี น้านาย family ครับ อ่ามาทานเองเลยที่บ้านเลย นี่อ้าวจัดไปเลยครับ มักแบบไหนจัดไปโลด <laughs> นี่เดินทางว่า อยู่ได้เป็นอยู่ได้เป็นเดือนอยู่ได้เป็นปีฮะ <laughs> ขอให้มีของฟรีกิน <laughs> หยอกหยอกครับหยอกหยอกจ้า
อ่ะเขายังบ่ทันมาบ่
มาหามา
เขายังบ่ทันมาบ่
โทรโทรมาแล้วเดี๋ยวเขาเขามาอยู่ อ่าตอนนี้น้องจัดเตรียมอาหารให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ ไปเที่ยวบุญช้างเลยเด้อ เดือน
สร้างในอยู่สยามบุรี
มีนาชัยบุรีนะครับชัยบุรี น้องๆก็ทีมงานช้างคือกันนะเนี่ย ทีมงานช้างคือกัน นะครับชัยบุรี แขวงชัยบุรีนะครับวันที่
วันที่สิบสองสิบสามกุมภา
อ่าสิบสอง สิบสามกุมภานะครับสิบสอง สิบสามกุมภา อ่าก่อนก่อนก่อน ก่อนวันช้างไทยบ้านเราเนาะนะครับผมอ่าก็มีการแสดงของ ของช้างคือกันเด้อนะครับอ่า ตอนนี้น้องๆก็เตรียม อ่ากับข้าวนะฮะเหลือแต่เหลือแต่ข้าวครับน้องนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวรอเสร็จ
แอบเข้าบ่
อะไรนะ
กระติบเข้า
กระติบนะ ไม่มีแต่ผ้าขาวตัวนี้ผ้าขาวด้วย
นี่เหรอ
อ่าผ้าขาว
ใส่จานแล้วจาน
ใส่จานได้ไหมอ่า โอเค ทางนี้กินข้าวเจ้าเด้อ <laughs> กินข้าวเหนียวอาจจะ ถ้าเป็นพวกแม่แม่แกรู้อยู่ว่าจะต้องทำยังไงนี่ กระติบข้าวก็มีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเขาไว้ตรงไหนนะบ้านเนี่ย อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ โอ้มาแล้วเสียเราก็มาแล้วครับเอาแก่มาแล้วอ่า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาพอดีพอดีเลย อ่า ได้พอดีได้พอดีได้พอดี พอดีละ นี่เจ้าของบ้านมาพอดีเลยแล้วพอดีลุง เสร็จพอดีนะไม่ตัง โทษจูจ่าด้วยฮะ อ่ามาแล้วตอนนี้เก็บค่าสวยได้แล้ว เก็บค่าสวยได้หมดหรือยังครับ ยังเลยฮะยัง มามามาพอดีเลยมาถึงพอดีเจ้าของบ้าน นี่ น้องๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลาบเหนียว ฮะลาบเหนียวเสร็จแล้วลาบเหนียวลาบไอ้ลาบเหนียวลาบเลือดแล้วก็ ยังมีต้มอีก ลองจาม ดิบแล้วก็มีสุกอยู่ต้มอยู่ น้องนึ่งข้าวเหนียว <laughs> ซื้อข้าวเหนียวให้ น้องนึ่งอยู่ นี่ ฮะสมีด้วยเออ ตัวด้วยสมี ข้าวเหนียว เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวแต่รับประทานอย่างเดียว ฮะ เออไอ้กะ ข้าวเหนียวครับผมมาแล้วว้าข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไหมหนุ่มคือเป็นตาเสียบเถอะ หนึ่งเขาเขาคือหนึ่งเป็นทานเหนียวเหนียว คือคือแท้ แถวบ้านเรานึ่งทำไม <laughs> มันเป็นตาเสียบแท้ เออ
เขามาแล้วบ่นี่ตักเลยได้นี่
ตักเลยกินก่อนเลยก็ได้ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวค่อยมาเขายังอยู่ในศูนย์อยู่ อ่าตักเลย ทางนี้เขาจะกินข้าวก่อนนะครับแล้วค่อยลงน้ำละมุด ส่วนเราละมุดก่อนค่อยลงน้ำ เอาค่อยลงอาหาร อ่า กลืนน้ำลายกึกๆนะตอนนี้ อ่า โอเค มาอ่ะขอเชิญเจ้าเจ้าภาพก่อนครับ เจ้าของบ้านนะมา ของบ้านตัวนี้ยังยุ่งๆเลยเก็บ ค่ารถเกี่ยวก่อน รถเกี่ยวสามคันกว่าจะเสร็จ อันนี้เสร็จแล้วนะเก็บรายละเอียดแล้ว เดี๋ยวจะเก็บค่าบริการ เชิญนั่งนะครับ เชิญนั่งนะครับอ่ะ โทรหาแม่ตังแล้วแม่แม่ไข่มาแล้ว
โอ้กินข้าวเหนียวเลย
ข้าวเหนียวอะไรอะไรข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปั้นปั้นปั้น
ข้าวเหนียวเลย
หาเลยเอาก่อนเลย หาแล้วนี่
อืม
จวดก่อนครับสวดๆครับ โอ้ ปั่นข้าวเหนียว
เอาโรยเหรอ
<laughs> นะ แซ่บ แซ่บแซ่บ
ครับ
ลองลองดูลุงอ่ะของแบบสูตรสูตร original นะของสูตรของลาวโดยเฉพาะนะ
เทียมเอาเทียม
กระเทียม กระเทียมมีปะ
กระเทียมบ่
มีปะเมื่อกี้ลืมซื้อกระเทียมมาด้วยนะ มีไหมไม่มีปะเดี๋ยวผมไปซื้อก่อนแป๊บนึง ว่าเมื่อกี้ว่าจะเอามาแล้วนึกว่าตรงนี้มีอ่ะเดี๋ยวไปซื้อกระเทียมก่อน แป๊บหนึ่ง ต้องมีน้ำผึ้งผสมนะ
อืมทำเราเพิ่งผสม
เอ้ยปันเจ้าลาวจูเด้อเนี่ย
อืม
รอรอบันเด
มันก่อนเจ้า โมกันหน้าก่อนเจ้าอยู่เที่ยวสุดตะกลาง ที่ไปก็ได้จูยงยางยงยางรูละ
เอาเอาใส่อ่ะ
ใส่กระติบ
อ่า
ทำไมกระติบเออเนาะ
เดี๋ยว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 จะนึ่งให้ใหม่
ไปไปอุ่นก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวจะนึ่งให้ใหม่
แต่ว่าข้างในมันยังอ่อน
แข็งแข็ง
มันมันนี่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 ไอ้จันเจนแท้
อยู่ ข้างในมันยังอ่อนอยู่
อืม
อ่า
อ่าใส่กระติบ
มาจากโอ้ยเอ้ยบ่
กินข้าวกินข้าวดิบเลยเนี่ยเยิงอะ โอเคครับตอนนี้ก็ทานกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้น้องๆก็ทานก่อน
อืม
เอาทานแบบสไตล์ของทางสปปไปก่อนครับผมทางเรามันลงอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ลงอย่างนี้อืด อ่า ก็ตาม
ตอนแรกทาง
วัฒนธรรมการกินก็คล้ายๆกันครับผม เนี่ยเราก็กินแบบนี้แหละเหมือนกันนะแต่เราไม่กินข้าว ไม่อาคาเยแล้ว มาแล้ว
ลงสีที่มันนี่แหละ
ไม่รู้ไหน
อืม อ่ะถูกใจคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องนานาย family นะครับผม อ่าฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ นึ่งใหม่ มันมันถึกลมแล้วมันเย็นแล้วมันแห้ง
นี่อะไร
เป็นยังไงบ้างฝีมือตัวเองแสบปะ
แซ่บ
แสบของตัวเอง
ผมมีไปย่องกับย่อง
<laughs> มันมีไปย่องย่องเจ้าของเนาะ
ย่อง
ต้องเจ้าของนี่ละแซ่บ
อ่า น้องก็จะติดกับจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับนี่
กลับมาไหน
แขวงชัยบุรีนะ นะครับแขวงชัย
อำเภอบ้านโคก
อำเภอบ้านโคก
อืม
อืม
อำเภอบ้านโคก ติดกับอำเภอบ้านโคก
ติดกับอำเภอบ้านโคกเลยนะครับแขวงชัยยะเนาะ
เราไปเที่ยวบ้างมาได้
ด่านมหาราช
ด่านมหาราชนะ
เราค่อยเข้าไปได้นะ
อยากไปอยู่ อยากไปคักๆเลยแหละ อยากไปเล่นกับน้องๆอยู่ อยากไปเที่ยวอยากไปเล่นเออ จะไปบุญสร้างเขานะ เดือนกุมภามกรากุมภาสิบสองสิบสามนะ อ่ะแซ่บๆครับพี่น้องครับ นี่ นะ ขอบคุณสุขุสุขคนครับที่มาเบิ่งเนาะมื้อนี้ครับ กับคลิป น้องๆนะครับ จากสปปลาวนะครับ แขวงชัยบุรีนะครับ มายามมาเยี่ยมนะครับ
ลงทาง
หมู่บ้านสร้างเนาะ บ้านสร้างมาเยี่ยมบ้านสร้างนะฮะ
อืมบ้านสร้างเยี่ยมบ้านสร้าง
อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ผมจุงกะครับแซ่บๆเด้อ
Apa yang ada kena mai.